ต่อๆค่ะต่อไข่คนออกไข่ใส่เอาไข่ใส่ยชนิดตะวันที่เป็นเฮ็ดเมื่อก่อนเหล่าคนใส่นมกับโยกกับอันนี้ไหมนมอันนี้ไหมค่ะไข่สองน่วยแล้วสองน่วยแล้ว

มันจะซุกลป็้นุางคุดาอสกอะางลกหรป็นมสุญากไม่ยากอันน้นก็ปีเรด้วยค่ะีนอายุสเก็ตจิปแล้วแม่เนี่ยเด่น บ้านเขาสิเมนเห็ดหนาสังขยาเพราะงใส่ใครใส่กะทิไหมเส้นน้ำตาลไหมอันนี้เราใส่ันมกระเกลือเกลือนิดหน่อยใส่เกลือด้วยแมนาให้มน่หอาเป็นกะทิพริกไทยดำอ โอมี่อยก็หามุ่งกันมุ่งใจมุ่งหอยโอ้อีพ่อแม่ข่อยซอดพริกปัดน,นี่ยซอดพริกนะซอดพริกบานเอาเผ็ดๆนะใส่น้อยนึ่งอย่างน้ออันนี้เนาะเป็นแนวนี้เนาะอันนี้เรียบร้อยเนะี่ยเรียบร้อยแล้ว นี่ทามาเซีบพแซ่บเป็นตาเซบพเป็นตาแซ่บอยากพอพอเอามาสุกเห็ดซุปเห็ดเินอ๋อพัดดีๆเรามาใส่อันนี้เป็นนาบะที่นี่แป้งนี่เพิ่นเพิ่นเห็ดอันนี้เห็นเพิ่เอากแป้งสองยางใส่กันจง แป้งเขาโพดกับแป <Yup. S 3> ้งย kind of like. yeah. ังนวันละสิถามเป็นแป้งซาลี่บอกว่าท่านใดมันใดท่านใดถามเพิ่นเอาไม่เบงกิตบาลเบมีภาษาไทยดเ่ด็กน้หลจยาม เราที่อันนั้นชื่ออะไรกันน s Cheese Cheese โอ้ไซซ์ใหญ่ You can use every cheese Yeah Pizza ไซซ์หนาิซซ่านั่งโอ้โหแล้วมันว่าเห็ดพิซซาป่ะเนาะคันนี่เนาะ Like you cook pizza Yes I do This is not pizza พี่ซื้อผ <tama> ้าผ้าอีว่า์จันค่ะแต่ว่ามันโมเมนต์พิซซ่าแต่มันเป็นผ้าแต่ว่าเฮ็ดจากเฮ็ดเด้

แต่ว่าคือพิซซ่าค่ะต่ว่าโบเมนเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดไพยเออบัดทีนี้เอานี่ผสมหรอกมาเทบัดนี่ยโเป็นตาแซดด้วยนะค่ะนุ่มกับใค่สวนกันเนาะโอ้แม่เนี่ย

คณะสีรอกับมะเบิงนี่คันขามืในเฮือนจะว่ามันสหนาวตัวจ้างกับว่หนาวอุ่นมึงดูตากผาง่ายครับว่าตากหนาเต่าอันนี้กับเป็นเที่นเป็นของรับแขกแต่ยู่แต่ยู่ค่ะนะไฟก็บมาเปิดจนยู่ซำเหนี่ยอันนี้คือห้องรับแขกเพิ่นเทื่ยนเพิ่นตัวกินข้าว เมืเ่อนอีกเพิ่นมิมูมากินเพิ่มอีกสองคนเลยเป็นอีทีนังดอกกุลาบง่ามปะคาดอกกุหลา,งาบาาง่ามปคาสิงนต่อ สีบตักออกใส่จานไหนือจังแยมมะเขือเทศนึกกินเขาออกมาให้ดูกไฮลานนึกกินเนี่ยเพราะว่าแซบอีเดียค่ะแซบเก,เกีงเกี๊ยงเห็ดเกี๊ยงชุดนี้เอาจิบเห็ดแังเกี๊งค่ะเอาคลิปนีก้ก่ะเอาไว้ซ้ำนี่อีกก่อนเนาะคะ่ะเดี๋ยวรอแต่คลิปต่อไป ลืมใส่อีพี่โชคดีทุกคนจ้า